สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับสัตว์มากมายเลยนะครับ มีอะไรบ้างอันนี้เรียกว่า ก็อตซิลล่านี่นะครับคือเจ้าก็อตซิลล่า ที่อยู่ในหนังนะครับ นี่แบรนด์จากญี่ประเทศญี่ปุ่น นะครับ ซิล่าก็ต้องมี dinosaur ด้วย เพราะหุ่นมันคล้ายๆกัน นะครับ แล้วก็ต้องมีเจ้า crocodile จระเข้นั่นเอง นี่มีเจ้านี่ด้วย ช้างหน้าเหมือนหมู นี่ ต่อไป เจ้าด็อกสุนัข ไปนี่เจ้า ชบาแก้ว ในเรื่องก้านกล้วย อืม นี่ฟิต orange fish ปลาสีส้ม นี่ก็ king kong อืม โอเคสำหรับนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย